กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ในเกม twelve Sky Mobile นะครับ เห็นเพื่อนๆทักมาอยากรู้ว่ากล่อง ห้าร้อย มันคือกล่องอะไรกล่องทองนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูว่ามันคืออะไรนะ เข้าไปที่เมนูนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ดู เดี๋ยวผมเติมให้เลย เดี๋ยวเติมก่อนเติมก่อนจัดให้เลยครับ สี่ร้อย ทอง ตอนนี้ผมมีทองอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ มาดูกันว่าเท่าไหร่นะ สี่ร้อย ทองจะได้เสียตังค์เท่าไหร่กัน เดี๋ยวมาดูกันครับ เอานะผมเติมนะ เอาละครับ หลังจากผมเติมไปแล้วนะ สี่ร้อย ทอง เสียตังค์อยู่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ นี่ผมเติมไปนะ เอาแล้วครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็มีทองละ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทองแล้ว เห็นเขาขอมาอยากรู้ว่ากล่อง กล่องนี้เนี่ย ห้าร้อยนี่มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ น่าจะเป็นกล่องชุดนะ ชุดสว่าง เอาละครับ เปิดแล้วนะ โอเค จัดเลย หนึ่งกล่อง ไปแล้ว มันคือกล่องอะไรวะ กดดูซิ โอ้โห มาแล้วจ้า ฮึบ ฮึบ นั่นไง คือกล่องสว่างเลเวลหนึ่งจริงด้วย โอ้โห คุ้ม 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 ห้าร้อย คุ้มนะครับ เก็บเลเวลถึงเลเวลร้อยสิบสองได้เลยนะ สบายเลยนะ ถ้าได้เซตนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ใส่ไม่ได้วะ โอ้โห ต้องยืนก่อนนะ โอเค เติมแล้วนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ เซตนี้มาเซตที่หนึ่ง ให้ใส่สวยๆนะ รองเท้า ใส่ป้าย เสื้อ ใส่ป้าย ใส่ป้าย โอเค สวยไหมล่ะ เป็นไงครับ โอเคไหม โอเคไหม สอย ใส่ป้าย คุ้มเลยนะเนี่ย โอเค เอาละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นนะเนาะ กล่องห้าร้อยมีอะไร ผมว่าถ้าเติมคุ้มนะครับห้ากล่องห้าร้อยทองเนี่ย เก็บเลเวลยาวๆเลยนะ ดูพลังลบครับ จากเท่าไหร่อะจากจากหกร้อยนะครับ ขึ้นเป็นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดเลยนะ ถือว่าคุ้มมากเลยครับ เซตเนี่ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ